คือจะบอกว่าตอนเนี้ย กระเทยสาวสองทั่วประเทศไทย จะต้องขอบคุณและรู้จักน้องบีบลูนะคะ เพราะว่าน้องบีบลูเนี่ยเป็นนกแก้วที่เอ่อรสมาก เป็นนกแก้วแห่งการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมค่ะ
เออ เอ อเป็นนกแก้วใช่ไหม
อืม อ่ะเป็นเป็นนกแก้วเขาเขาเป็นผู้ชายแหละ แต่ว่าเขาก็คือแบบ
อ่า เป็นเก้ง
อ่ะไม่เป็นแบบเรียกร้องความสิทธิความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือวันนั้นน่ะ เราก็ทำการคุยกันสามคนในนั้นน่ะจะมีพี่ลูกปัดบ้านช้างเนาะแล้วก็มีปอย คือปอยก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกทำนองว่า เดี๋ยวฉันน่ะจะโอนให้หล่อน แต่หล่อนต้องอวยยศฉันแบบฉ่ำนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราคุยกันเราเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อ
คราวนี้นางก็บอกว่านางต้องไปอ่าที่ซิดนีย์ไปโอเปร่าเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องแบบอวยอวยให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยไปมานางก็โอนมาให้จริงๆ
นำไปเดินแบบ อืม
แต่ปัญหาไอ้ตรงนั้นเราไม่เห็น ว่ามันไม่เหมือนกัน
เออคำนำหน้า
ของปอยเนี่ยเป็นคุณเนาะแล้วเราอ่ะเป็นนาย
เป็นนาย
คราวนี้บางคนอ่ะเขาก็ติงแล้วแหละว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างมิมี่เนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเราเราเข้าใจนะเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่มาถามเราว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราเข้าใจว่าการที่เราตั้งคำถามอ่ะสำหรับฟิล์มฟิล์มมองว่าทุกคนสามารถตั้งคำถามได้แต่ว่าอยากจะบอกว่าคือบางทีคือมัน
เออ
สำหรับฟิล์มฟิล์มไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอภิสิทธิ์ชน
เออความ
มันมันไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะว่ามีรุ่นน้องหลายคนก็ได้ใช้คำว่าคุณเหมือนกัน
อ๋อ
ในใน เอส ซี บี นะคะ
แสดงว่าพี่ปอยเขาไม่ได้เครียดอะไรตอนที่ไปซิดนีย์ไปเดินพรมแดงกับสามี
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าจะบอกว่ามีน้องหลายๆคนเหมือนกันที่ได้คุณ แล้วก็เอาเอาหน้า book bank มาให้ดูอ่ะอย่างถ้าเป็นมิสทิฟฟานี่อีกคนนึงก็จะเป็นน้องเจเล่ เจเล่เอา ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี อ่านายด้วยนะไปทำไม่ได้เป็น ไอ ดี ผู้หญิง ก็ได้คุณเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นการพิจารณาเคส by เคสไปอะค่ะแต่ละสาขาค่ะซึ่งตรงเนี้ย รายละเอียดฟิล์มไม่รู้เพราะว่าปกตินี่ใช้ The Wisdom กสิกรไทย
พี่ฟิล์มตอนพี่ฟิล์มตอนที่มัน
คือจะบอกว่าเราอะรู้รู้สึกว่าดีใจด้วยนะเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวว่ามีการนำเรื่องขึ้นสภาเนาะก็เป็นการที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความเท่าเทียมที่
เออ เกี่ยวกับความเท่าเทียม
อ่าอย่างเซนจูรี่คลินิกแล้วก็พี่หมอนกเนี่ยเขาทำเวทีมิสทรานขึ้นมาคือเพื่อความเท่าเทียมอยู่แล้ว
เออ
ตรงเนี้ยทิฟฟานี่โชว์เราก็ไม่ได้แบบเพิกเฉยอะในกลุ่มข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านคุณจ๋ารวมถึงอ่า มิสทิฟฟานี่ทั้งหมดก็มีการคุยกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างโหน่งล่าสุดโหน่งไปทำไม่ได้อ่าโหน่งมิสทิฟฟานี่ปีสองพันแปดไปทำไม่ได้แล้วก็อ่าคุณจ๋าก็มาคุยกันอะไรเงี้ยว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันมีทั้งคนที่ไม่ได้แล้วก็มีทั้งคนที่ได้คุยกับปอยก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็เดี๋ยวปอยกลับมาก็คงจะมา
มามาต่อแล้วมี
ชี้แจงมิมี่โทรหาปอยค่ะไม่ได้โทรหาฟิล์มใช่เพราะเพราะฟิล์มไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอ่าในส่วนตัวเราไม่ได้มีอ่าปัญหากับน้องเขาเลยคือจะบอกว่าเราอะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดความ
อ๋อเขาเพื่อขอโทษ
ไม่เท่าเทียมกันในสังคม แต่เราดีใจที่เรื่องนี้มันกลายเป็นที่พูดถึง แล้วก็ เออมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของวงการ แอล จี บี ที คิว ในในบ้านเราที่ ตอนนี้จะบอกว่าเรื่องนางสาวหรือว่าเรื่องคำนำหน้ามัน drop กว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมมาก คือบางคนน่ะบอกว่าเวลาเริ่มมันเริ่มมาคู่กันใช่ไหม แต่ทำไมอ่ะไอ้คำนำหน้ามัน drop ลง แต่ทำไมสมรสเท่าเทียมถึงยื่นแล้วยื่นยื่นไปอีกอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันตีคู่มาแล้ว มันก็แสดงเห็นว่าความเท่าเทียมในสังคมมันเกิดขึ้นได้ จากการเลี้ยงนกแก้วไฮยาซินนั่นเองนะคะ
เออตกก็นกแก้ว
คืออยากจะบอกว่าตัวเองอย่าไปโทษใครเลย เพราะว่าบางทีอ่ะเรามีคำถามเราสามารถตั้งคำถามได้ และอีกอย่างหนึ่งคำถามเนี้ยมันไม่ได้เป็นคำถามที่ไปโจมตีหรือไปไปว่าว่าแบบสมมุตินะถ้าไปว่าคนที่เป็นคนคนอีกคนนึงอะว่า เธอไม่เลิศเลยนะทำไมเธอได้ใช้คนอื่นไม่ได้ใช้อันเนี้ยไม่ดีไม่ดีแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่า
ก็พี่ตัวพี่ปอยเองเลย
คือคือปอยเนี่ยเป็นเหมือนกับโลโก้ความเป็น unique ของของสาวประเภทสองหรือว่าน้องๆ คือปอยกับฟิล์มจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าอ่าปอยเขาจะรักษาเอาในพูดจริงๆอ่ะฉันพูดจริงๆฉัน
พี่ฟิล์มมีบ้านมีรถไง
ไม่ฉันก็ต้องยอมรับว่าปอยเนี่ยเขาจะรักษาภาพ อย่างตอนที่คุยกันเนี่ยเขาจะถามก่อนเลยว่าหล่อนไลฟ์สดหรอ
อ๋อ
อ่ะถ้าไม่ไลฟ์สดก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
อ่า
ไลฟ์สดนั้นก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
อ่า
คราวนี้การรักษาภาพของปอยเนี่ยมันทำให้น้องๆหลายคนมองและ protect รวมถึงผู้หญิงและผู้ชายแท้ด้วยเขาจะ protect ในเรื่องของการวางตัวของปอยที่ดี คราวนี้พอมันมีข่าวที่เป็นด้านลบส่งตัวถึงตัวปอยอะไรเงี้ย ก็จะมีหลายคนมองว่า แบบไม่โอเคกับคนที่ว่าอะไรเงี้ยค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือว่าอ่าหลายคนก็เห็นด้วยที่ว่าปอยเหมาะแล้วกับคำว่าการใช้คุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องเป็นนายต่อไปอะค่ะ
แล้วเราโดนทัวร์ลงเยอะไหมครับ
ไม่โดนเลย
เลิศเกิน
ใช่เพราะว่าเรา คือไม่ <laughs> เรา
<laughs> เอาดี
เราอะเราไม่ได้มีปัญหาอะไร คืออย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้แบบ
ๆเออเราไม่ได้เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องเราก็เงียบ
เออใช่ แต่แต่สำหรับฟิล์มอะฟิล์มมองว่าคำนำหน้าเป็นสิ่งสำคัญไหมสำคัญสำหรับหลายๆคน
เออ
แต่สำหรับฟิล์มอะเงินในบัญชีสำคัญกว่า
อ่า
ถ้าสมมุติว่าคำนำหน้าเป็นคุณหรือเป็นนางสาวเป็นนางเป็นอะไรเงี้ย แต่ไม่มีเงินจากแดก <laughs> แล้วไม่เอา
ไม่มีเงินจะกิน
อ่ะไม่มีเงินจะกินนะคะก็ไม่โอเคเนาะขอเป็นแบบมีเงินแบบกรีกรายให้แบบเป็น
อ่า อ่า
feel โลดแล่นแต่เป็นนายก็โอเคอยู่ค่ะ
อ่า เรื่องพี่